มาค่ะ Pick a Deck วันนี้นะคะ หัวข้อฮอตฮิตเลยนะ เขารู้สึกอย่างไรกับเราณตอนนี้นะคะ Timeless สามารถดูได้ทุกเมื่อเลยนะคะ ทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะ มีสามตุ๊กตาให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งอันนี้นะ กองที่สองน้องหมาอ่ะกองที่หนึ่งน้องหมากองที่สองลาบูบูนะคะ กองที่สามก็จะเป็นน้องหมีตัวนี้เลยนะ ถ้าใครที่แบบเอ่อดู อี พี สอง สามนะ อาจจะไม่ทัน อาจจะไม่ในตอตอนะคะ อาจจะไม่ไม่พอใน อี พี แรกก็ให้เข้าไปดูใน อี พี ที่สองนะคะ แต่ถ้าในช่องแดงเราสามารถที่จะดูยาวได้เลยนะคะอ่ะสามตัวเลือกนะคะ เขาตอนนี้รู้สึกยังไงกับเรา หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะทุกคนมา เริ่มเลยค่ะ โปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ทุกคนเป็นเดือนเกิดของอาจารย์อย่าลืมนะ ใครที่สนใจอยากดูดวงนะคะ เป็นโอกาสของคุณเลยทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ เป็นเอ่อโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ทุกอย่างเลยนะ จัดปีละครั้งเท่านั้นนะคะ จัดปีละครั้งเท่านั้นนะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของอาจารย์ก็จะจัดให้นะคะ ดังนั้นใครสนใจแอดไซน์มาได้เลยนะคะ กองแรกกองที่หนึ่งคนคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำใบ้กันก่อนว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาณตอนนี้เป็นยังไง ขอคำใบ้ความสัมพันธ์หน่อยค่ะทุกคน ขอคำใบ้ความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง The Lover อ่า จริงๆก็ค่อนข้างรักกันมากนะคะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่บาร์บี้อาจจะรู้สึกว่าอาจจะยังไม่มีสถานะชัดเจนนะคะ ว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน หรืออาจจะมีในเรื่องของเป็นความรักตัวเลือกอยู่นะคะ แต่มันขึ้นว่าแบบเออก็มีความรักให้กัน หรือว่าคุณอาจจะรักเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบก็มันก็มีความเครียดนะ ที่ไม่เห็นมันแล้วแต่อารมณ์อะค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในในในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขึ้นไพ่ Strength เอ่อ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองอยากจะควบคุมสถานการณ์นะ แต่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ คุณอาจจะอยากควบคุมสถานการณ์ อย่างเช่นอยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมัน มันจริงจังกว่านี้ มันมีชื่อเรียก หรืออาจจะแบบมีเรื่องของรักตัวเลือกอะ บี้แอบรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว หรืออาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว ตัวคุณเองก็เหมือนแบบต้องการ ต้องการที่จะแบบว่า เออ อยากที่จะแบบ ทำยังไงก็ได้ให้เขาอ่ะแบบตัดมือที่สามออกไปอะไรแบบประมาณนั้นนะคะ หรือไปเลิกกับคนที่ คนที่เป็นมือที่สามอ่ะ คนที่คุณแบบไม่สามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอยากที่จะให้เขาเลิกกัน ดังนั้น สิ่งที่อาจารย์พูดได้เลยก็คือเหมือนมีความรู้สึกเหมือนค่อนข้าง roller coaster อะค่ะ บทจะดีก็ดีมากนะคะ แบบ happy มีความสุข แต่ลึกๆอะมันก็เหมือนสุขไม่สุดอะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือแบบอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีมีสองสามคน เป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่แน่ไม่นอนนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เอ่อ คุณ control ไม่ได้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะแบบว่า ควบคุมได้นะคะ ก็คุณก็เลยไม่ happy ตรงนั้นนะ แต่ก็มีความสุข แล้วก็รู้สึกอยากจะจริงจังกับคนนี้รักคนนี้มากๆ อยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ นี่คือคำใบ้สำหรับกองที่หนึ่ง ถ้าตรงไปต่อ ถ้าไม่ตรงลองเลือกกองอื่นดูนะคะ อ่ะมาดูกันแล้วคนคนนั้นน่ะ เขารู้สึกยังไงกับเรา คนที่เรานึกถึงหรือถามถึงคนนั้นน่ะ เขาคิดหรือเขารู้สึกไงกับเรา เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณนะ ขึ้นไพ่แบบหนึ่งถ้วยไม่ต่างค่ะ แต่ว่ามันก็มีความเหนื่อยความเครียด คือเขาอาจจะมีแฟนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า เขามีความเหนื่อยในเรื่องของการหลบหลบซ่อนๆนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ อาจจะมีปัญหากันทะเลาะกันในเรื่องของความระแวงนะคะ ก็ถ้าสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้มันดีนะคะ แบบ happy อยู่ด้วยกันมีความสุขอะบี้มองว่ามันดูตอบโจทย์เขา ดูอยู่ด้วยกันมีความสุข แต่มันมีความสุขแค่ช่วงแรกอะ พอพักหลังๆเขามีความรู้สึกว่ามันเริ่มเหนื่อย เหนื่อยในเรื่องของการที่คุณเนี่ย มีการ จับผิดมากขึ้นนะคะ จับผิดในความสัมพันธ์มากขึ้น แล้วก็เหนื่อยในเรื่องของการที่คุณดูแบบระแวง เอ่อ ดูไม่ไว้ใจในตัวเขามากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะรู้สึก มันรู้สึกถูกกดดัน ก็คือชอบอะชอบนะ แต่มันไม่ได้มีความสุขทุกครั้ง ตัวคุณเองก็ <coughs> พี่ว่าคล้ายกัน คุณก็ไม่ได้มีความสุขตลอดทุกครั้งที่ได้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็นความสัมพันธ์กึ่ง ดีๆ กึ่ง toxic อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ อ่ะมาดูความรู้สึกของเขานะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อีกเพิ่มเติมนะคะ Knight of Wands พี่ว่าบทจะดีความสัมพันธ์คุณดีมากนะคะ บทบทคุณน่ารักคุณก็น่ารักมากนะคะ แล้วก็มองว่าสองคนนี้เนี่ยมันมีในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกัน ก็คือมีการ support ซึ่งกันและกัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเคมีที่มันเข้าเข้ากันได้ บทคุณจะเข้าใจเขาเนี่ย คุณก็คือคนที่แบบเข้าใจเขา แล้วก็ support เขาได้ดีมากๆ อะไรเป็น feel ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับเป็น feel แบบว่า เขาก็ยังไม่ได้พร้อมอะในการเสียคุณไป แต่ถามว่าแบบ เขาสามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้ไหมบี้แอบมีความรู้สึกว่าเขาทำไม่ได้นะคะ มันก็มีความเครียดตรงนั้น แบบ พอตัวคุณเองเริ่มเรียกร้องหรือว่าต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นจริงขึ้นมา มันก็มีความในความรู้สึกในเรื่องของการกดดัน ความรู้สึกในเรื่องของการแบบ เครียดอะไรประมาณนั้น ขอดูต่อ ก็ตอนเนี้ยคือมันเลยเป็นสถานการณ์แบบ on on off off มามาไปไปมามาหายหายนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาทำต่อไปจากนี้อ่ะ คือถ้าเกิดช่วงเวลาที่มีความสุขดีเขาก็จะอยู่กับคุณ แต่พอเวลาที่มันเริ่มเกิดดราม่า เริ่มเกิดการกระทบกระทั่งจิตใจ เริ่มเกิดอะไรที่มันแบบ ไม่แฮปปี้อ่ะ เขาจะแบบเฟดตัวออก ซึ่งตัวคุณก็เครียด แล้วคุณเองก็รู้นะคะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างเฟดตัวของคุณออกไปนะคะ อ่ะ มาดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะสำหรับกองที่หนึ่งจะทำยังไง ก็ เอ่อ ไพ่แนะนำเอาจริงๆพี่ขออนุญาตพูดตรงๆเนาะ ถ้าสถานการณ์มันตรงนะคะ คือถ้าในกรณีที่เขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขามาคบกับคุณ คุณก็น่าจะรู้พื้นฐานนิสัยเบสิกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบนอกใจแฟนตัวเองได้ มันก็ไม่แปลกที่คุณคบกับเขาแล้วคุณจะรู้สึกระแวงนะคะ คือพื้นฐานเขาดูเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว คุณเองก็รู้ ดังนั้นการที่คุณอยากจะเล่นกับไฟ คุณก็ต้องมีใจที่ แบบ กว้างพอเย็นพอเหมือนกันนะคะ แต่นอกจากว่าคุณอยากจะเล่นกับไฟ แต่ว่าตัวของคุณเองเนี่ยยังไม่ได้พร้อมที่จะเอาขาไปเขี่ยไฟเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ ถ้าอาจารย์แนะนำก็ ถ้าคบไปแล้วเสียสุขภาพจิตก็ให้คิดใหม่ละกันนะคะ แล้วก็การที่คุณอยากจะจริงจังกับคนที่เจ้าชู้ คุณเองก็จะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ นะสำหรับกองที่หนึ่งนะ โอเค ตามนี้เลย ถ้าตรงยังไงก็คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เราไปดูกันกองที่สองต่อได้เลยนะคะ ถ้ากองที่สองไม่ทันไปดู อี พี สอง เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน อ่ะ กองที่สองกองนี้นะ และกองที่สามด้วยนะคะ ไปดู อี พี สอง นะ ในตอตอนะ กองที่สองลาบูบูนะคะ ขอดูคำใบ้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงต่อกันบ้าง ความใบ้ความสัมพันธ์นะคะ นี้ friend zone หรอ เป็นเพื่อน เป็นแฟนเก่ากันหรือเปล่านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นเพื่อนกันนะคะ รู้จักกันมานานแล้ว หรือไม่ก็เป็นแฟนเก่ากันนะคะ จบความสัมพันธ์กันไปนะ มันมีแอบมีความรู้สึกว่าไม่ได้มีสถานะอะไรกัน แต่ว่าตอนนี้คือ happy อยู่ด้วยกันแล้วมัน มันโอเคนะคะ หรือถ้าคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ค่ะ อาจารย์อันนี้ อันนี้มาถามถึงแฟนตัวเองนะคะ ถ้ามาถามถึงแฟนตัวเองนะ อาจารย์มองว่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานาน หรือว่าแบบมันเป็น feel แบบไม่ได้ love โรแมนติกอะไรขนาดนั้น เป็น feel เบื่อเบื่อ เป็น feel เพื่อน เป็น feel แบบ เอื่อยๆอ่ะ อืมนะบี้แอบรู้สึกแบบนั้นอะถ้าสมมติว่าคุณกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน ก็คือเหมือนตอนนี้ก็พอพอใจอยู่แล้ว ที่เป็นเพื่อนกันไป แล้วก็อาจจะแบบยังจีบจีบกัน แล้วก็จะดูผลลัพธ์ว่าเออสุดท้ายจะได้พัฒนาไหม แต่ถ้าเป็นแฟนกันก็อาจจะอยู่ในช่วงเบื่อๆหรืออาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่าปรับความเข้าใจเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าความอิ่มตัวในความรักอะไรประมาณนั้นนะคะนะ ก็เหมือนมีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่ก็เหมือนพยายามปรับตัวเข้าหากันอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่จะเป็นแฟนเก่ากันด้วยนะคะ ก็เอาลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะคะ ถ้ากองนี้ตรงเราไปต่อ อี พี สองนะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรานะคะ ใครที่อยากดูดวงนะ เดือนมิถุนามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะ หนึ่งปีจัดหนึ่งครั้งนะคะ ใครสนใจก็ทักมา อ่ะ มาดู อี พี สองกัน อ่ะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเราคะ เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้ ช่วงนี้สถานการณ์ความรักเนี่ยมันเป็นช่วงประคองนะ เราต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นช่วงมีปัญหา ช่วงอึดอัด ช่วงประคองนะคะ ช่วงเหมือนเป็นการตัดสินใจ เป็น เป็นบทที่บททดสอบนะคะ ในเรื่องของความรักเลยตรงๆเลยละกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะผ่านกันไปด้วยด้วยดีไหม ถ้าคุณอยากจริงจังกับเขานะ อาจารย์แนะนำว่าให้แก้กรรมนะ แต่ถ้าคุณคนนี้มัน มันเป็นเหมือนแบบ ถ้าคุณอยากปล่อยไปตามธรรมชาติ มันก็เป็นเหมือนแบบบททดสอบอะ คือมองว่ามันก็มี ห้าสิบห้าสิบ อะ บางคนก็รอด บางคนก็ไม่รอดนะคะ ถ้าเป็นไปตาม เอ่อ พื้นดวงของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้าอยากจะแบบให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แก้กรรมคู่ช่วยได้นะคะ หลังไมค์มาได้เลย คือมันอยู่ในช่วงแบบอึดอัด ช่วงปรับตัว ช่วงอดทนนะคะ อืม แบบมีสถานการณ์ต่างๆเข้ามา มัน มันดูเหมือนเวลาก็ไม่ค่อยมีให้กัน หรือแบบความรักมันอิ่มตัวมันจืดจางอะค่ะ มันก็ต้อง ถ้าไม่ผ่านช่วงนี้ ถ้าไม่อดทนผ่านช่วงนี้ไปได้ มันก็จะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นอุปสรรคอะ เออ มันก็จะต้อง ต้อง ต้องอดทนอะ ไพ่ขึ้นนะคะ ต้องสู้อะนะ ถึงจะผ่านนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไปได้นะ ณ ตอนนี้เป็นช่วงของความเบื่อ ถามว่าเขารู้สึกยังไงอะ มันก็ เขาก็เหนื่อย คุณก็เหนื่อยอะ เออ นะคะ จริงๆทั้งคู่เลย เป็น เป็นช่วงอุปสรรคใน ในเรื่องของความรักดูนะคะ อ่ะ มาดูเพิ่มเติมละกัน อีกรอบหนึ่ง เขารู้สึกไงกับเรานะ ตอนนี้นะ ความรักมันก็เป็นปกติอะ ทุกคนไม่มีความรักไหนที่ดีทุกวันนะคะ เหมือนพี่เบิร์ดบอกไว้นะคะ ไม่มีรักไหนที่ดีทุกวัน เออ มันก็ต้องมีแบบดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติอากาศข้างนอกบางทีมีมลพิษบ้าง วัน วันนี้ฝนตก วันนี้อากาศแจ่มใส มันยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ ความรักเองก็เช่นกันเนาะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำต้องอาศัยความเข้าใจกันเยอะๆนะคะ มีเกณฑ์นะ อันนี้คือต้องระวังนะ แต่ว่าอย่าให้อย่าไปแพนิคนะ มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของมือที่สาม หรือว่ามีในเรื่องของการแบบไปพูดคุยปรึกษาคนอื่นนะคะ เวลาความรักเรามันไม่ดีอะนะคะ มันไม่เหมาะสมเลยในการที่เราจะไปปรึกษาคนอื่น หรือเป็นบุคคลที่สาม ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นเพื่อนก็ตามแต่ดังนั้นคือสิ่งนี้ต้องระวังนะ พยายามปรับตัว พยายามเข้าใจในความสัมพันธ์มากๆ พยายามหันหน้าคุยกันเยอะๆ เพราะว่ามีโอกาสที่แบบคนใดคนหนึ่งนะคะ จะสามารถที่จะดึงคนที่สามเข้ามาได้นะคะ มันเป็นพาสของแบบ ความรักอุปสรรคแหละทุกคน มันต้อง มันต้องผ่านอ่ะ อันนี้คือต้องระวังนะคะ จุดที่ต้องระวังว่าอย่าเว้นช่องว่างในความสัมพันธ์มากจนเกินไป หรือบางทีเราสามารถที่จะลดอีโก้ ลดทิฐิในความสัมพันธ์ได้ไหม เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ไพ่แนวโน้มในอนาคตมันดีนะ ถ้าเกิดคุณผ่านจุดนี้ไปได้ แล้วถ้าคุณแบบเข้าใจกันนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคู่จะกลับมาดีนะ แต่ว่าลองไปทำตามที่อาจารย์บอกว่า เออ ลองหันหน้าเข้าหาดูกัน คุยกัน ลดทิฐิต่อกัน หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันที่มัน ที่มันแบบว่า เออ เคยหวานเมื่อก่อนอะไรเงี้ย เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงน่าเบื่อนะ พูดตรงๆ ลองเปลี่ยนบรรยากาศ ลองไปเที่ยว ลองทำอะไรที่มันแบบ เออ ดีๆดูนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะ ขึ้นไพ่ The Sun กับขึ้นไพ่ The World นะคะ แต่ว่าก็ดีขึ้นหลังจากที่เจออุปสรรคต่างๆนะคะ ก็ไปปรับใช้ดูนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ก็พิมพ์สาธุหกหกมานะคะ สาธุหกหกสำหรับกองที่สองนะ ก็ขอให้ความสัมพันธ์คุณดีขึ้นด้วย เดี๋ยวอาจารย์จะไปกดไลค์ให้นะคะ ว่าบอกว่าได้กองที่สอง แล้วก็พิมพ์คำอธิษฐานมาสาธุหกหกอย่าสปอยเพื่อนนะ โอเค กองที่สามนะคะ กองสุดท้ายกองน้องหมี กองนี้เลย เรามาดูกันนะคะ คำใบ้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง ขอพลังงานคำใบ้หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ณ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Page of Cups Justice The Devil ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงหรอ เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนมันมีเรื่องของคนเก่าๆอ่ะ เป็นอุปสรรคนะคะ เท่าที่บาร์บี้มองก็อาจจะเป็นเหมือนแบบว่า เออ คนเก่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ทิ้งบาดแผลเอาไว้ หรือไม่ก็คนเก่าแบบว่าเข้ามาแทรก เข้ามาวุ่นวายนะคะ เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ หรืออาจจะมี energy ของคนที่แบบว่า ยังฝังใจ แต่ไม่ได้รักแล้ว แต่มันเป็นฟีลแบบว่ายังเจ็บปวดนะคะ The High Priestess นะคะ ยัง ยังเหมือนแบบว่ามี energy ของคนเก่าๆมาวนเวียนเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือเหมือนความสัมพันธ์อะจุดหลักเลยอะคือคนเก่านะคะ ที่เป็นบาดแผลหรือเป็นอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ คำใบ้ณตอนนี้นะคะสำหรับใครบางคนเนาะ อ่าอาจจะมีความกลัวความรักนะคะ ความรู้สึกเหมือนแบบ มันยังติดอดีตอยู่นะคะ แล้วก็ยังเหมือนกับว่า วิว่ามันเป็นความกลัวความรักหรือความเครียดอะแบบ เอ่อ ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ กลัว หรือแบบ อะไรเกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่าคนเก่าๆนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าตรงไปต่อ ถ้าไม่ตรงลองเลือกกองอื่นดูนะคะ มาดูกันแล้วนะวันนี้เนี่ยเขารู้สึกไงกับเรา Friend Zone ดูไปก่อน อือฮึ ให้กรรม อืม ณ ตอนนี้คุณกับเขายังไม่ได้มีสถานะต่อกันนะคะ แล้วก็เขาเองอาจจะรู้สึกว่า ขอดูไปเรื่อยๆละกัน แล้วก็ขออาจจะยังเหมือนกับว่า ด้วยความที่ขึ้นไพ่กรรมอะค่ะ ขึ้นไพ่แผลเก่านะคะ ยังมี ปัญหาหรือว่าความเจ็บปวดในเรื่องของความรักอยู่ ดังนั้นขอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ขอดูไปนานๆดูไปก่อนนะคะ ขึ้นไพ่แบบตัวเลือกก็อาจจะรอดูว่าเออมันจะมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ไหม หรือตัวของเราเองเนี่ยจะพัฒนาไปได้ไหม คือมันเป็นอยู่ในสโคปของคนที่ยังไม่ได้พร้อมมีความรัก ในตัวของเขาอะค่ะ แต่ว่าคือเขาก็เหมือนแบบขอดูเราไปก่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อน ดูว่าเออมันมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้ไหม หรือว่ามันมีโอกาสที่แบบจะมีใครที่จะโอเคกว่าเราไหม หรือว่าคนคนนี้แหละตอบโจทย์ คือเขาน่าจะเคยผ่านสถานการณ์การเลือกผิดมาแล้ว เขาเองอาจจะไม่อยากที่จะเลือกผิดอีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม เขามีทัศนคติว่าความสัมพันธ์ที่มันเร็วเกินไปแบบรักมากเร็วหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะ เขามีความหวังว่าเออเขาอยากจะ ไม่อยากให้มันเป็นเหมือนเดิม เขาอยากจะจริงจังมองมองในเรื่องของอนาคตแล้วความเป็นครอบครัว เขาก็เลยเหมือนไม่อยากจะรีบ แต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม เขารู้สึกดีกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นพัฒนาเป็นครอบครัวกันได้ แต่ว่าเขาไม่อยากที่จะรีบ เพราะเมื่อก่อนพอรีบแล้วมันพังอะค่ะ แบบความรักที่หวือหวาเป็น roller coaster คือเหมือนคนคนนี้เขาน่าจะมองอนาคตในเรื่องของการแบบว่า อยากเป็นครอบครัวอยากจริงจัง เขาก็เลยเหมือนแบบ ขอใช้เวลาละกัน เพราะว่าที่ผ่านมาคือเขาเคยรีบตัดสินใจแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจบ และเขาเองก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นอีกนะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันมีบาดแผลในอดีตอะเป็นอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าแฟนเราลืมแฟนเก่าไม่ได้นะคะ เราสามารถที่จะมาแก้กรรมให้เขาลืมแฟนเก่าได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าแฟนเก่าเขาไม่ใช่คู่ด้วยนะ เออ เดี๋ยวอาจารย์สามารถที่จะเช็คพลังงานให้ได้หลังไมค์นะคะ สำหรับคนที่แบบว่ากำลังชอบใครแล้วแบบเออเจออุปสรรคเรื่องนี้อยู่ ก็สามารถนะคะ เข้ามาปรึกษาได้นะ มาดูกันต่อนะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะ แนวโน้มในอนาคต ก็ยังต้องใช้เวลาคุยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีการรักแล้วก็มีความเข้าใจโอ้ สุดท้ายจะสำเร็จ โอ้ย สุดท้ายคุณกับเขาจะเป็นคู่กันกองนี้ดีมากแบบขึ้นไพ่คู่ ขึ้นไพ่ success ขึ้นไพ่แบบ คือคุณต้องอาศัยความใจเย็น แล้วก็อาศัยความเข้าใจเขาเยอะๆนะคะ คนที่เคยมีบาดแผลในอดีต คือถ้าคุณผ่านอุปสรรคนี้ไปได้อะค่ะ สุดท้ายคุณจะได้รับความยุติธรรม สุดท้ายคือเขาจะรักคุณมากเรื่อยๆ แต่นะวันนี้คือมันต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ เวลานะที่นี้เนี่ยบาร์บี้มองอาจจะเจ็ดเดือนแปดเดือน หรืออาจจะเป็น อืม ประมาณเนี้ย อืม ประมาณนี้เลยนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆ ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนเลยนะคะ ถึงจะพัฒนาความสัมพันธ์ มีอุปสรรคนะ แต่บอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นคู่กันด้วยซ้ำนะคะ เป็นคู่กันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้สมหวังแบบนี้เลย สุดท้ายมันจะสำเร็จค่ะ แต่มันต้องใช้เวลานานจริงๆนะ ใครอยากให้สำเร็จนะคะ พิมพ์สาธุเก้าเก้าเก้ามานะคะ สำหรับกองที่สาม แต่อย่าสปอยเพื่อนนะ ก็พิมพ์คำอธิษฐานได้เดี๋ยวอาจารย์จะไปกดไลค์นะคะ ก็ดีมากนะคะ สุขสมหวังมากจริงๆนะ ก็เหลือแก้กรรมนิดหน่อย คู่ของคุณก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็กลับมารวดเร็วนะคะ กลับมาพัฒนากันรวดเร็วนะ อืม มันดี มันดี มันสมหวังมากกองนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นดั่งใจคุณด้วยแล้วกันนะคะ พิมพ์สาธุมา แล้วใครที่อยากดูดวงนะ เดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่น หนึ่ง ปีจัดหนึ่งครั้งนะ ดังนั้นไม่อยากให้พลาดเลย ถ้าใครที่แบบเอออยากดูคู่ อยากรู้ว่าแฟนเก่าเราจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเปิดใจแอดไลน์มานะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย